ในโลกของโหราศาสตร์ไทย ดวงดาวไม่ได้มีเพียงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ให้เราทำความรู้จักเท่านั้น แต่ยังมีเงาและจุดสมมุติที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงอิทธิพลต่อชีวิตเราอย่างมหาศาล สองพลังงานนี้คือ ดาวราหู 8 ผู้เป็นตัวแทนของกิเลส ความหลง และการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผัน กับดาวเกตุ 9 ผู้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมี พลังงานทั้งสองนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่กลับส่งผลต่อบุญบาปและสิ่งเร้นลับของเราโดยตรง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความหมายและอิทธิพลของเงาจันทร์และจุดอาถรรพ์คู่นี้กันครับ
ดาวราหู 8 พลังแห่งเงามืด กิเลส และการพลิกผันในโหราศาสตร์ไทย ดาวราหู 8 หรือที่โบราณเรียกว่า พระราหู เป็นหนึ่งในดาวที่ทรงอิทธิพล และถูกกล่าวถึงมากที่สุดในวิชาโหราศาสตร์ไทย แม้จะไม่ใช่ดาวเคราะห์จริงที่โคจรอยู่บนท้องฟ้า แต่เป็นเพียงจุดคำนวณ หรือเงาจันทร์ ซึ่งเกิดจากการตัดกันของวงโคจร ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ แต่ในทางโหราศาสตร์ ถือว่ามีกำลังและพลังงานที่ชัดเจน โดยจัดอยู่ในกลุ่มบาปเคราะห์ หรือดาวร้าย ที่มักนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ความวุ่นวาย และอิทธิพลจากโลกียวิสัย 1. ราหู ตัวแทนของกิเลสตัณหา และความมัวเมาโลกียสุข ราหูเป็นสัญลักษณ์ของ โมหจริต หรือความหลงผิดที่อยู่เหนือการควบคุมของสติปัญญา มันคือพลังงานที่กระตุ้นให้เกิดความอยาก ความปรารถนา และความทะเยอทะยานอย่างไม่รู้จบสิ้น กิเลสตัณหา ราหูบ่งบอกถึงความต้องการทางโลกีที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง อำนาจ ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความรักแบบลุ่มหลงมัวเมา โลกียสุข มันคือการแสวงหาความสุขสบายทางกายและทางโลกแบบฉาบฉวย หรือแบบสุดโต่ง เช่น การติดสุรา การพนัน การเที่ยวเตร่ยามค่ำคืน หรือการแสวงหาความร่ำรวยด้วยวิธีที่ไม่ชอบธรรม ความลุ่มหลงและมายา ราหูเป็นดาวแห่งภาพลวงกา ทำให้เจ้าชะตาตัดสินใจบนพื้นฐานของความเชื่อหรือความเข้าใจผิด นำมาซึ่งความลุ่มหลงในบุคคลหรือสิ่งของจนขาดเหตุผล 2. ราหู ลักษณะและพลังแห่งเงาจันทร์ ในทางฟิสิกส์ ราหูคือเงา แต่ในทางโหราศาสตร์ คือพลังงานที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความรุนแรงและผันผวน ธาตุลมพายุ ราหูถูกจัดอยู่ในธาตุลม โดยเฉพาะลมพายุ ซึ่งเป็นลมที่มีกำลังแรง เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว พัดพาเอาทุกอย่างไปในพริบตา นี่คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ราหูมอบให้ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างรวดเร็ว สิ่งซ่อนเร้นหรือลึกลับ ราหูยังเป็นตัวแทนของเรื่องราวที่ไม่ชัดเจน ลับลมคมใน หรือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง เช่น การโจรกรรม คดีความ ธุรกิจใต้ดิน เทคโนโลยีล้ำสมัย หรือความรู้ด้านไสยศาสตร์ที่มืดมัว ความนอกกรอบหรือการปฏิวัติ ด้วยความที่เป็นดาวธาตุลมพายุ ราหูจึงไม่ชอบกฎเกณฑ์หรือข้อจำกัด มันมักส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความคิดแปลกใหม่ กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำ หรือเป็นนักปฏิวัติที่กล้าต่อต้านระบบเดิมๆ 3. อิทธิพลหลักของดาวราหูต่อดวงชะตา อิทธิพลของราหูมีความซับซ้อนและให้ผลได้ทั้งดีและร้าย ขึ้นอยู่กับว่าราหูสถิตอยู่ในภพใด หรือเรือนชะตา และทำมุมกับดาวอื่นอย่างไร ด้านดีหรือพลังแห่งการได้มาและพลิกผันสู่ความสำเร็จ เมื่อราหูอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณ หรือมีมุมสัมพันธ์ที่ดีกับดาวศุภเคราะห์ จะแสดงถึงพลังงานดังนี้ โชคลาภก้อนใหญ่ มักจะนำโชคลาภที่ไม่คาดฝัน เงินก้อนโต หรือการได้รับมรดกหรือทรัพย์สินจากการเสี่ยง ไหวพริบและอำนาจ ส่งเสริมให้เจ้าชะตามีไหวพริบปฏิภาณดี สามารถเอาตัวรอดได้เก่ง มีเสน่ห์แรงดึงดูดใจคนรอบข้าง และมีอำนาจในการปกครองหรือการบริหารงานใหญ่ ความสำเร็จจากทางลัด มักประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแบบทางลัด โดยเฉพาะในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับ การเงินการลงทุน งานต่างประเทศ หรืองานบันเทิง ตำแหน่งที่ดีที่สุด โดยทั่วไป โหราไทยมักถือว่าราหูให้คุณในภพที่ 6 หรืออริ และภพที่ 11 หรือลาภะ เพราะหมายถึงการเอาชนะอุปสรรค และการได้มาซึ่งลาภผลที่ไม่คาดฝัน
ด้านร้าย หรือพลังแห่งการสูญเสียและความมัวเมา เมื่อราหูอยู่ในตำแหน่งที่ให้โทษ หรือทำมุมสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์ จะแสดงถึงผลเสียดังนี้ ปัญหาหนี้สินและการเงินรั่วไหล มักจะนำมาซึ่งการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การเสี่ยงโชคที่ทำให้หมดตัว หรือการถูกโกงทรัพย์สิน ปัญหาความสัมพันธ์นำไปสู่ความลุ่มหลงมัวเมาในรัก การผิดศีลธรรม หรือการถูกหลอกลวงในเรื่องส่วนตัว โรคภัยที่หาสาเหตุได้ยาก อาจส่งผลถึงสุขภาพ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท ตับ ลมในร่างกาย หรือโรคที่หาสาเหตุนี้ชัดได้ยาก การตัดสินใจผิดพลาด โมหะจริตที่ครอบงำทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ นำไปสู่ความเสื่อมเสียกิตติยศ หรือการมีคดีความ สรุป ราหูคือ พลังลุ่มหลง หรือโลกียะ ดาวราหู 8 จึงเปรียบเสมือนกระจกเงา ที่สะท้อนความต้องการอันแรงกล้าของมนุษย์ และเป็นเครื่องมือที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว หรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความตกต่ำจากความลุ่มหลงมัวเมา การทำความเข้าใจราหูจึงไม่ได้มีไว้เพื่อหวาดกลัว แต่มีไว้เพื่อระวังและใช้พลังงานของมันอย่างสร้างสรรค์ หากรู้จักควบคุมความโลภและความหลงไหล ก็สามารถนำพลังงานแห่งการพลิกผันของราหู มาสร้างความสำเร็จและล่าผลที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นเอง
การบูชาราหู ชาวไทยนิยมบูชาราหูด้วยของดำ เช่น ถั่วดำ งาดำ เหล้าดำ น้ำอัดลมสีดำ หรือผลไม้สีดำ เพื่อสื่อถึงการเอาใจเงามืด และผ่อนคลายอิทธิพลร้ายให้ออกไปในทางเบาบาง
ดาวเกตุ 9 พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมี และมิติแห่งจิตวิญญาณ ในระบบสุริยะจักรวาลของโหราศาสตร์ไทย ดาวเกตุ 9 ถือเป็นดาวทิพย์หรือดาวอุปเคราะห์ที่มีความพิเศษเหนือดาวอื่น ๆ เพราะมันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีมวลสารจริง แต่เป็นเพียงจุดคำนวณ หรือหางของราหู ที่มีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์และลึกลับมาก ซึ่งโบราณถือว่าเป็นวิญญาณธาตุหรือฉัตรแก้วกั้นเกตที่คอยคุ้มครองดวงชะตา พลังงานของเกตจะแตกต่างจากราหู 8 โดยสิ้นเชิง หากราหูคือพลังแห่งโลกิยะและกิเลส เกตคือพลังงานแห่งบุญบารมีเก่า หรืออจินไตย และการเชื่อมโยงกับโลกหลังม่าน 1. เกตุคือตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเร้นลับ ดาวเกตุคือสัญลักษณ์ที่เชื่อมมนุษย์เข้ากับมิติที่มองไม่เห็น มันเป็นจุดที่บ่งบอกถึงการสะสมบุญเก่า และบารมีเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติภพก่อนๆ ความศักดิ์สิทธิ์และการคุ้มครอง เกตุเป็นตัวแทนขององค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์หรือวิญญาณบรรพบุรุษ ที่คอยดูแลและให้ความช่วยเหลือเจ้าชะตาอย่างลับๆ ทำให้หลายครั้งที่ชีวิตตกอยู่ในอันตราย ก็สามารถแคล้วคลาดได้อย่างปาฏิหาริย์ บุญเก่าและบารมี เกตุบ่งบอกถึงบุญกุศลที่เจ้าชะตาได้เคยสร้างสมไว้ ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตได้รับการช่วยเหลือในจังหวะวิกฤต เป็นพลังงานที่ช่วยส่งเสริมให้ดาวอื่นๆ ในดวงชะตาดีขึ้น เมื่อโคจรมากระทบ สิ่งเร้นลับหรือเหนือธรรมชาติ เกตุมีความหมายถึงเรื่องของไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ ศาสนา ปรัชญา วิทยาศาสตร์ล้ำยุค และเทคโนโลยีที่ซับซ้อน เช่น คลื่นวิทยุ คลื่นไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต ทุกสิ่งที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ปกติของโลกทางวัตถุ ล้วนเกี่ยวข้องกับเกตุ 2. ลักษณะและอิทธิพลหลักด้านจิตวิญญาณ พลังของดาวเกตุจะส่งผลโดยตรงต่อจิตใจ ความคิดและสัญชาตญาณของเจ้าชะตา ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากคนทั่วไป เซนส์แรงและลางสังหรณ์แม่นยำ ผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเกตุเด่นชัด มักจะมีสัมผัสที่ 6 หรือญาณหยั่งรู้ที่แข็งแกร่ง สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับผู้คนได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้สัญชาตญาณและความลึกลับ เช่น หมอดู แพทย์ นักสืบ หรือนักวิจัย ความสนใจในศาสนาและปรัชญา เกตุผลักดันให้เจ้าชะตาสนใจในการปฏิบัติธรรม การศึกษาธรรมะ การบำเพ็ญเพียร หรือการค้นหาความจริงของชีวิต บางคนอาจมีความผูกพันกับวัดวาอาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือของเก่าของโบราณ ความผันผวนแบบฉับพลัน หรือปาฏิหาริย์ เกตุมีธรรมชาติของธาตุอากาศธาตุหรือพลังงานไฟฟ้า ที่มีความรวดเร็วและคาดเดาได้ยาก หากราหูให้การเปลี่ยนแปลงแบบโกลาหล เกตุให้การเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับ หรือฉับพลัน มักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ซึ่งอาจเป็นโชคลาภที่ไม่ทันตั้งตัว หรือเหตุการณ์พลิกผันร้ายแรงที่ต้องใช้พลังบุญช่วยให้รอด 3. อิทธิพลของเกตุต่อดวงชะตา 2 ด้านของเหรียญ การตีความอิทธิพลของเกตุต้องพิจารณาอย่างละเอียด เพราะสามารถให้คุณและโทษได้จากลักษณะเดียวกัน ด้านที่ให้คุณ พลังแห่งการส่งเสริมและปกป้อง เมื่อเกตุอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือทำมุมสัมพันธ์ที่ดี จะส่งผลให้ มีสติปัญญาและรอบรู้ เจ้าชะตามีความคิดแปลกใหม่ ล้ำยุค และมีความรอบรู้ในศาสตร์ลี้ลับ หรือวิชาการที่ยากแก่การทำความเข้าใจ ได้รับการช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์หรือต่างชาติ เกตุเกี่ยวข้องกับต่างประเทศและคนต่างภาษาทำให้ได้รับโอกาสที่ดีจากชาวต่างชาติ หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ คือครูบาอาจารย์ อายุยืนและแคล้วคลาด ตำราโบราณกล่าวว่า เกตุกุมลัคนา หรืออยู่ในตำแหน่งดี จะเป็นเกณฑ์คุ้มกันโทษร้ายทำให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติร้ายแรงได้หลายครั้ง ด้านที่ให้โทษ ความสับสนและความฟุ้งซ่าน หากเกตุอยู่ในตำแหน่งที่เสีย จะแสดงถึงพลังงานในด้านลบ เช่น อารมณ์แปรปรวนและฟุ้งซ่าน เนื่องจากเป็นธาตุอากาศธาตุ หากจิตไม่ได้รับการกล่อมเกลา เจ้าชะตาอาจมีอารมณ์ที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนใจง่าย สับสนในตัวเองหรือมีความคิดที่วิกลจริต และฟุ้งซ่านมากเกินไป โรคภัยที่หายาก เกตุเกี่ยวข้องกับระบบประสาท และโรคที่ขยายตัวเช่นมะเร็ง หรือโรคที่เกิดจากความเครียด และอาการทางจิต ซึ่งเป็นโรคที่วินิจฉัยและรักษาได้ยาก ความสูญเสียแบบปุบปับ อาจนำมาซึ่งการสูญเสียทรัพย์สินหรือความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วและไม่คาดฝัน บทสรุป เกตุคือพลังบุญบารมี อจินไตย ดาวเกตุ 9 จึงเป็นพลังที่บ่งบอกถึงทุนเดิมทางจิตวิญญาณของเจ้าชะตา เป็นตัวเชื่อมที่เปิดโอกาสให้ปาฏิหาริย์เข้ามาแทรกแซงในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองหรือการให้โชคลาภอย่างฉับพลัน ผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเกตุจึงควรเน้นการฝึกฝนจิตใจและสั่งสมบุญให้มาก เพราะการทำความดี การเจริญสติ และการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะยิ่งเป็นการเสริมให้ฉัตรแก้วกั้นเกตุนี้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้พลังงานของเกตุสมผลในทางให้คุณ คือการแคล้วคลาดปลอดภัย และการได้มาซึ่งความสำเร็จทางจิตวิญญาณอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
การบูชาเกตุ นิยมบูชาด้วยธูป9ดอก ดอกไม้หอม หรือพวงมาลัยดาวเรือง เพื่อเสริมความศักดิ์สิทธิ์ และเรียกพลังแห่งการคุ้มครอง
ความต่างของราหูและเกตุ ราหูเท่ากับเงามืด กิเลส ความเปลี่ยนแปลง พลังลุ่มหลง เกตุคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาถรรพ์ การคุ้มครอง พลังบุญบารมี หากเปรียบเป็นพลังงานจักรวาล ราหูคือ แรงดึงดูดแห่งความมืด ที่ท้าทายใจมนุษย์ ส่วนเกตุคือแสงศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยชี้นำและคุ้มครองการดำเนินชีวิต จึงอยู่ระหว่างการต่อสู้ของสองพลังนี้อยู่เสมอ แม้ทั้งสองจะต่างกันสุดขั้ว แต่ก็เป็นส่วนเติมเต็มกัน ราหูสอนให้เราตระหนักถึงกิเลส และการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่เกตุย้ำถึงการยึดมั่นในศรัทธา และบุญกุศลเพื่อให้ผ่านเงามืดไปได้ แกนแท้ของความเชื่อ สิ่งสำคัญคือ ทั้งราหูและเกตุไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มองเห็นได้จริง แต่เป็นจุดคำนวณที่โหรไทยสร้างขึ้น เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสื่อถึงบทเรียนทางจิตวิญญาณ ราหูเตือนเราว่า เงามืดภายในใจคือสิ่งที่ต้องระวัง เกตุบอกเราว่า บุญและศรัทธาคือเกราะป้องกันที่แท้จริง
ในทุกๆดวงชะตา ไม่ว่าราหูจะครอบงำอย่างไร หากมีพลังเกตหนุน ก็เปรียบเหมือนแสงแห่งศรัทธาที่ช่วยให้ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ สรุป ราหูคือพลังเงามืดแห่งความลุ่มหลง กิเลสและการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผัน เกตุคือพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งบุญบารมี การคุ้มครองและปาฏิหาริย์ ทั้งคู่เป็นเหมือนสองขั้วจักรวาลที่อยู่คู่กันเสมอ เพื่อเตือนให้มนุษย์ไม่ลืมว่าชีวิตคือการเดินทางระหว่างความมืดและความสว่าง และสิ่งที่จะชี้ขาดชะตาก็คือใจของเราเอง